เปิดคอมเมนต์แฟนคลับหลังแต้วณฐพรเจอข่าวพาดพิงเต็มๆ เป็นนางเอกสายฝีมือที่แทบจะไม่เคยเจอข่าวฉาวหรือข่าวไม่ดีเลยสำหรับแต้วณฐพร แต่ว่าล่าสุดก็มีงานเข้าจนได้ หลังมีข่าวเมาส์ออกมาว่าตอนนี้มีแบรนด์อาหารเสริมที่ดาราเป็นเจ้าของ มีการปลอมโลโก้และอย.แถมต้นทุนนั้นต่ำกว่ามาก แต่มาขายในราคาที่แพง นอกจากนี้ยังโกหกเรื่องสถานที่ผลิตว่าผลิตในเกาหลี แต่ความเป็นจริงแล้วผลิตที่ลำลูกกา จนหลายคนสงสัยมาว่าแบรนด์นี้เป็นของใครกัน และงานนี้หลายคนก็สงสัยแบรนด์ที่แต้วร่วมลงทุนกับต้นหอมมะตูม ซึ่งล่าสุดดีเจต้นหอมได้ออกมาชี้แจงไปแล้วตามที่ได้รายงานไป แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องที่เกิดขึ้นก็ทำให้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามความจริงใน IG ของสาวแต้วกันมากมาย และบอกเลยว่าอยากจะให้แต้วถอนตัวออกจากการเป็นบอสไปเลย ก่อนที่ชื่อเสียงจะเสียหายไปมากกว่านี้ และมีอีกหลายคนก็บอกเลยว่าเสียดายแต้วมาก เพราะอยู่ในวงการมานานไม่เคยเจอข่าวที่ไม่ดี แต่ก็มาโดนข่าวนี้ซะได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ